ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมครับผมรถเจ้าของร้านสติ๊กเกอร์ร้านเสมครับผม วันนี้พามาชมเจ้าตัวนี้ครับรถเจ้าของร้าน แร็ปเปลี่ยนสีทั้งคันแล้วก็ลายทั้งคันในงบไม่เกิน สองหมื่น ครับผมคันนี้
Ladies and gentlemen, for you tonight, four guys, four voices. Let's go!
สุดยอด เดี๋ยวเราพามาดูกันใกล้ๆครับ
คันนี้ทำอะไร
ครับผมเดี๋ยวพาไปดูสเปครอบๆนะครับ ว่าเจ้าของร้านหรือว่าเสมครับทำอะไรไปกับคันนี้บ้างครับผม
ก็เริ่มจากอืมด้านหลังก่อนเลยก็ได้
มาครับ ปกติครับผมคันนี้เป็นสีขาวครับรถสีขาว All New หนึ่งจุดเก้า ได้แร็ปเปลี่ยนสีเป็นสีเขียว แล้วก็อันนี้บวกสติ๊กเกอร์ลายใหม่ ของลายร้านเสมครับผม ข้างประตู เป็นแร็ปสติ๊กเกอร์คาร์บอนเหมือนกัน ลายคาร์บอน อันนี้ที่เห็นนี่คือเป็นสติ๊กเกอร์นะครับผม งานอย่างเนียน แก้มก็เหมือนกันครับผมเป็นสติ๊กเกอร์ ฝากระโปรงเป็นคาร์บอนครับผม ครับผมข้างหลังอันนี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์ครับผมเป็นลาย เอฟ วัน งานเงาครับผม
Listen to my beat. Kick that bass. Yes, yes, here we go.